สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายนกครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับยายนกแกถูกเลข 063 ครับ แกก็ถูกไม่เยอะหรอกครับ แกซื้อเลขกลับ และก็แกก็ถูกเลข 79 ด้วยนะ ถูกทั้ง 3 ตัวโต๊ดแล้วก็ถูกทั้งเลขล่าง หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว ที่ว่าผมเอาคลิปของยายนกครับมาเล่า มันเป็นเลขความฝันต่องวด แต่ว่าเป็นของลูกสาวของตาที่ว่าแกเสียไปนะครับเนาะอันนั้นคือเป็นเลขฝันต่องวด แต่ไม่ใช่ความฝันของยายนก มือนี่ที่ว่าผมจะเล่านะครับ เป็นความฝันของยายนกครับ ลองฟังดูก็ได้นะครับเนาะเพื่อตัวเลขมาสิมา ลองมั้งครับ ความฝันของยายนก ครั้งนี้คือเป็นความฝันล่าสุด และก็เป็นฝันครั้งเดียวเนี่ยนะครับ ของงวดนี้ ยายนกครับเพิ่นฝัน เห็นผีน้องเขยครับ มาบอกเลข และก็เขียนเลขให้ยายนก และก็กำชับกับยายนกว่า เอาไปซื้อเด้อป้า คือน้องเขยจะเรียกยายนกว่าป้าเนาะ แต่ว่าน้องเขยนี่คือแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วครับ แต่จู่ๆก็มาฝันเห็นน้องเขย แต่ตัวเลขอายุของน้องเขยนี่คือน่าจะไม่เกี่ยวครับ เพราะว่า บางเทื่อ อาจจะเป็นเลขปริศนาก็ได้ แต่ว่าอายุนี่คือ หนึ่งในนั้นคือมันมีอยู่ในนี้ครับ ตัวเลขที่ว่าผีครับน้องเขยมาเข้าฝัน แล้วก็มาเขียนเลขให้ยายนกไปซื้อ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ว่าเป็นเลข3ตัวครับ เลข3ตัว ก็มีเลขล่างก็มี ในความฝันครับยายนกเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย กำลังหุงข้าวอยู่ครับ ช่วงเวลาประมาณสักตี 4กำลังหุงข้าวอยู่ แต่ในความฝันนี่คือไม่คิดว่าน้องเขยตายครับ เหมือนกับว่าน้องเขยยังมีชีวิตอยู่ เหมือนกับยายนกก็ หูจักกันสิครับเหมือนที่ว่ากำลังคุยกันอยู่แต่ ไม่คิดไม่ฝันว่า มันเหมือนกับความจริงมากกว่า เพิ่นหุงข้าวอยู่แล้วก็น้องเขยครับ เพิ่นเนี่ยจะเอาวัวเอาควายครับไปผูกอยู่หน้า ประมาณสักตี 4ได้ครับนี่ในความฝัน ยายนกหุงข้าว น้องเขยครับ กำลังจะเอางัวครับเอาควายไปผูก จู่ๆครับ น้องเขยก็บอกครับป้าก็คือยายนกครับว่า ป้า ข่อยฝากซื้อเลขเด้อถ้าหากว่าข่อยกลับมาบ่ทัน ซึ่ง น้องเขยครับก็ยื่นกระดาษให้กับยายนกไว้ครับยายนกไม่ได้เปิดดูครับไม่ได้เปิดดู ยายนกตอบว่า เออมึงก็ฝากมาซื้อเอาเองว่าซั่น น้องเขยครับกระไรงัวไรคุ้ยครับออกไปทงครับไปผูก หลังจากที่ว่าน้องเขยไปผูกงัวแล้วครับตี 4นะ ผูก แล้วไม่กลับมาเลยครับซึ่งยายนก แกก็หุงข้าวแล้ว จนเฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วครับตั้งแต่ตี 4จนสว่าง แนมทางน้องเขยน้องเขยก็ไม่เห็นมา ยายนกครับ เราก็เลยว่าเราสิไปซื้อเลข ถามันคงสิบ่ทัน เราก็เลยครับล้วงมือครับไปหยิบกระดาษขึ้นมาดูตัวเลข ซึ่งยายนกก็เห็นตัวเลขทั้งหมดครับที่ว่าน้องเขยฝากซื้อ ยายนกแกก็ดูตัวเลขแล้วแกก็บ่นครับว่า มันไปผูกงวดตั้งแต่ตี 4มันคือบ่ทันมาจักเถื่อ ถาด้นแล้วถาจนศูนย์แล้วยังบ่มาจักเถื่อ คือตัวแกครับอยากจะไปซื้อเลข กลัวมันไม่ทันแต่รอน้องเขยครับตั้งแต่ตี 4จนสายครับน้องเขยก็ไม่เห็นมา แกก็เลยบอกว่าเอากระดาษครับมาดูตัวเลขแล้วแกก็จะไปซื้อเลขก่อน สุดท้ายครับยายนกไม่รอน้องเขยครับกลัวเลขมันออกก่อนแกก็เลยไปซื้อ ในกระดาษให้น้องเขย ก่อนที่ว่าน้องเขยครับจะไปผูกวัวผูกควายน้องเขยสั่ง ยายนกว่าป้าป้า ข่อยฝากซื้อเลขแน่เด้อ แค่นั้นครับ แล้วก็ไม่เห็นน้องเขยเลยครับในความฝัน นี่คือความฝันของยายนกครับฝันแค่นี้ครับ ว่า น้องเขยน่ะ ไม่เคยฝันเห็นน้องเขยนานมากน้องเขยเราเสียชีวิตไปได้ เป็น10 ปีแล้วมั้งครับ จู่ๆมาฝันเห็นว่าน้องเขยฝากซื้อเลข ก็นั่งเฮ็ดกับข้าวอยู่สั่นไม่ใช่กำลังนั่งหุงข้าวอยู่ จู่ๆมันก็เอางัวเอาควายไปผูกว่าสั่นจู่ๆก็มาบอกว่าฝากซื้อเลขเด้อ เอากระดาษให้ว่าสั่น แค่นี้ครับ ผมเลยถามว่าเป็นหยังยายนกถึงรอให้น้องเขยไปซื้อเอง มันให้แต่กระดาษกับตัวเลขมันไม่ให้เงินยายไปซื้อผลว่า นี่คือเหตุผลที่ว่ายายนกแกรอจนสาย มันก็ให้ยาย ว่าไปซื้อเลขให้เด้อแต่ว่าบ่เอาเงินให้ยายเด้เอาแต่เลขให้กับกระดาษให้ว่าซั่น ยายก็ถาแล้วว่าซั่นบอกว่าเออ มึงก็มาซื้อเอาเองเด้อว่าซั่น แค่นั้นครับในความฝันแต่สุดท้ายครับยายนกก็เอากระดาษครับไปซื้อให้นะครับในความฝัน ซึ่งตัวเลขครับที่ว่ายายนกแกเห็นในความฝันนะครับในกระดาษครับ คือตัวเลข709 309 389นี่คือตัวเลขที่ยายนกแกเห็นครับ และก็47 71 51ซึ่งอายุของน้องเขยครับที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปตั้งแต่โดนๆครับเป็น10 ปีก็คือเลข51มันบังเอิญมันตรงกันคือตัวนี้ครับคือ51 ถามว่าตัวเลขคือหลายหางแท้ยายนกก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แกบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าแกเห็นว่าน้องเขยฝากซื้อเลขแกก็จกเบิ่งครับแกก็เห็นแบบ709 309 389นี่คือเลขตัวเลขที่แกเห็นในความฝัน แล้วก็บอกตัวเลขแต่ไม่ให้เงินนะครับในความฝันแต่ยายนกก็ยังไปซื้อให้ น้องเขย ในความฝันยายเห็นน่ะเหมือนกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่เหมือนกับคุยกันลักษณะปกตินี่แหละ แต่ว่าบัดพอตื่นขึ้นมาอู้ตกใจบ่เคยฝันเห็น น้องเขยเนี่ยเป็น10 ปีแล้วมั้งแต่ว่าเขาเสียชีวิตมาเนี่ยได้เป็น10 ปีแล้วจู่ๆน่ะน้องเขยกับฝากซื้อเลขว่าซั่น ฝากซื้อเลขในเด้อป้าเด้อว่าซั่น นี่คือความฝันของยายนกครับ อันนี้คือความฝัน ล่าสุดของยายนก และความฝันรอบเดียวครับนี่คือรอบเดียวของฝันยายนก ก็ลองมึงครับลองพิจารณาดูครับ16 มีนาคม67แต่ถามว่าผมถามเราว่าแล้วตัวเลขฝันต่องวดของน้องของลูกสาวของคุณตาน่ะจะซื้อบ่ ยายนกแกก็บอกว่าแกก็จะซื้อเหมือนกันครับ แปลกเนี่ยก็ยังติด09อยู่เลยความฝันของยายนกครับทะเบียนรถคันมอไซค์มันห่องครับน่าจะเป็น 6950นี่คือทะเบียนรถที่ว่ามอไซค์มันร้องครับ6950มันก็ยังมี509เหมือนกันกับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ติด09ทวนเลขอีกรอบหนึ่งครับ ผีน้องเขยฝากยายนกไปซื้อเลขครับก็คือเลข709 309 389อันนี้น่าจะเป็นเลขบนส่วนเลขล่างครับน่าจะเป็น47 71 51นี่คือตัวเลข น่าจะเป็นเลขล่าง งวดที่16มีนาคม67เรามึงครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ ยายนกแกก็บอกว่าแกฝัน แม่นบ่แม่นบ่ฮู้ดอกแต่ความฝันของยายนกครับทุกรอบ เลขมันออกแทบจะทุกรอบเลยนะครับ เรามึงครับคุณนี่เผื่อมันจะมา ถ้าหากว่าใครชอบเลขหางไหนครับก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้พิจารณาก็ได้ครับขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆ กับเขางวดนี้ก็ได้ครับ16มีนาคม67ครับผม